บทส่งท้าย รุก ครีดทันเดอร์ร้องพร้อมโขกเบี้ยแรงๆ ไม่ต้องรีบก็ได้น่า เฟรินว่าพร้อมส่งรอยยิ้มกริ่ม รุก ครีดยังคงประกาศศึกไม่ยั้ง จะรีบทำไมกันนักหนา เฟรินทักพร้อมร้องเสียงจึ๊กจั๊กในลำคอ รุกคาด จาก เสียงประกาศลั่นศึกสุดท้ายของครีดดังมาพร้อมกับเสียงร้องจาก เมื่อคทาของสาวน้อยแองเจลิน่าฟาดเปรี้ยงกลางกระบาลพร้อมคำแหวอย่างไม่ไว้หน้า เดินม้ากินเบี้ยบ้านนายสิลุกคาด ติดเชื้อบ้าเฟรินมาหรือไง ไม่มีใจเล่นก็ไม่ต้องเล่นแล้ว เฟรินซึ่งถูกด่ารวมหางเลขหันมาส่งยิ้มแหวก่อนหันกลับ เจรจากับมาทินดากัปตันเกวียนสาวคนงามอย่างไม่ทิ้งความหวัง น่านะนะ พักกันสักคืนสองคืนแล้วกัน เมืองหน้าเนี่ย เชื่อฉันรับรองแจ๋ว ส่วนคริสกระโดดหมับเข้าร่วมวงเมื่อถูกปล่อยตัวจากการเดินหมากกับสาวน้อยหน้าแฉลมที่เขาหมดใจเดินไปตั้งแต่เฟรินเริ่มเจรจากับมาทินดา ใช่ใช่เมืองนี้น่ะฉันเคยผ่าน เท่านั้นสองผู้มีประสบการณ์คล้ายๆกันก็หันมาสบตากันปิ๊งๆ อมยิ้มแก้มตุ๋ย ไม่ มาทินดาประกาศลั่น ก่อนชักจะปวดหัวตุบๆ กับเสียงที่เริ่มจะอึกทึกมากขึ้นทุกทีในคณะเกวียนแห่งป้อมอัศวินขบวนนี้ คณะเกวียนที่แล่นออกจากสกอร์ปิโอเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แวะรับเหล่าพวกพ้องตามหัวเมืองต่างๆ เพื่อเดินทางกลับเอเดนเบิร์ก แต่หมายกำหนดการเดินทางกลับล่าช้าไปทุกที เพราะเดี๋ยวคนนั้นจะขอแวะเมืองนั้น เดี๋ยวคนนี้จะขอแวะเมืองนี้ แล้วเจ้าคนขอมากที่สุดจะเป็นใครไม่ได้ นอกจากเจ้าคนที่ทำให้ทุกคนต้องวุ่นวายออกมาตระเวนตามหาตัวมันอยู่อย่างนี้ เจ้าคนที่ดูเหมือนจะไม่ได้สำนึกเลยสักนิด ด้วยซ้ำว่าพวกเธออาจจะกลับไปไม่ทันพิธีเปิดภาคการศึกษา หรือบางทีเธออาจจะคิดผิดจริงๆ ที่เลือกยอมฟังความเห็นของคนอื่น บางทีวิธีแบบคาโลใช้ความนิ่ง สงบสยบความเคลื่อนไหวอาจจะเหมาะกับเจ้าพวกทโมนแห่งป้อมอัศวินนี้มากกว่าวิธีอื่นก็ได้ น่านะ มาทินด้า แวะสักคืนเดียวก็ได้ เฟรินว่า ไม่ เสียงมาทินด้าเข้ม เอางี้เรามาโหวตลงคะแนนเสียง เฟรินว่าแล้วยกมือขึ้นนำเท่านั้นเอง มือนับสิบในเกวียนก็พากันยกชูสลอน ให้มาทินด้าทุบหีบข้าวของข้างตัวดังปั้ง มือไม้คนยกพากันหดไปเป็นแถบ เจ้าตัวต้นเรื่องก็ทำสีหน้าละห้อยอย่างชวนให้นึกสงสาร อย่างที่มาทินด้าเริ่มจะสงสัยตะหงิดตะหงิด ว่าบางทีมันอาจจะเป็นแผนของเจ้าตัวร้าย ป้อมอัศวินไม่ใช่แผ่นดินเจมิไน มาทินด้าเอ่ยขึ้นก่อน พอสบกับดวงตาสีน้ำตาลคู่โตๆก็ถอนใจเฮือก แต่จะยกให้หนนี้สักหน เสียงเฮดังลั่นคับเกวียนอย่างเหมือนคนไม่ฟังใครเลย กับคำตะโกนของหล่อนในประโยคถัดมา แต่บอกซะก่อนนะว่าวันเดียวเท่านั้น เข้าใจใช่ไหม เฮ้อ บางทีคงต้องเขียนจดหมายไปแจ้งเลื่อนกำหนดการเดินทางกลับกับป้อม เสียงเฮฮาครึกครื้นสมเป็นชาวป้อมอัศวิน บรรยากาศอย่างที่เฟรินไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้กลับมาสัมผัสอีกครั้ง บางทีคนที่ควรขอบคุณมากที่สุดอาจจะเป็นพ่อ พ่อที่รู้ใจเธอมากกว่าใคร พ่อที่มีแผนการดีที่สุดเสมอไม่ว่าเมื่อไหร่ที่ไหน และอาจต้องขอบใจเจ้าชายอาเธอร์บริสตัน คนต้นคิดเสนอให้ออกประกาศใช้เงินรางวัลเข้าร่อ ราวกับรู้ใจและรู้ทันในศักดิ์ศรีความเป็นนักต้มต้มตุ๋นชั้นเซียน อีกทั้งเจ้าชายโรเวนฮาเวิร์ด คนที่ยินยอมให้เพื่อนๆยกโขยงออกมาตามหาเธอ ยอมให้ขโมยอย่างเธอได้มีโอกาสสัมผัสกับคุณค่าของคำว่ามิตรภาพ ที่ยังคงอยู่อย่างล้นเหลือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในป้อมอัศวินแห่งนี้ นัยน์ตาสีน้ำตาลตวัดเบือนกลับไปยังเหล่าผองเพื่อน พร้อมรอยยิ้มบาง ก่อนจะตัดสินใจตะโกนโหวกเหวกกลับเข้าร่วมวงสนทนาอย่างสนุกสนาน ด้วยหัวใจที่หวังจะขอโอบอุ้มห้วงเวลาแห่งความสุข ให้คงอยู่เนิ่นนานเท่านาน กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว นานแสนนานในสมัยที่แผ่นดินยังมีกษัตริย์ปกครองดินแดน มีอัศวินปกป้องเจ้าหญิง มีพ่อมดและมังกร มีเวทมนต์และความลี้ลับ ในบทหนึ่งของตำนานสงครามศักดิ์สิทธิ์ระหว่างปีศาจแห่งความมืดและราชาแห่งแสงสว่าง คงขาดอรรถรสหากไม่มีการกล่าวขวัญถึงสมบัติล้ำค่าสี่ชิ้น ยังยอดปราสาทเอดินเบิร์ก สมบัติสำคัญที่บางคนเรียกมันว่าสมบัติอาถรรพ์ บางพวกยกย่องว่าเป็นสมบัติศักดิ์สิทธิ์ ด้วยมันมีฤทธิ์และมีอำนาจสะท้อนแรงปรารถนาแห่งใจมนุษย์ที่ยากจะสงบลงได้ ฟุ้งซ่าน บ้าในรัก ละโมบ โลภ ลุ่มหลง หลง บ้าคลั่ง โกรธ จิตร้ายกาจอันเป็นที่มาของพลังในสมบัติอาถรรพ์แห่งเดมอส สมบัติอาถรรพ์ที่สยบได้ด้วยพลังแห่งสมบัติศักดิ์สิทธิ์ มงกุฎ มุ่งมั่น แหวน เมตตา คทา ปัญญา ดาบ กล้าหาญ และนี่คือที่มาของสมบัติศักดิ์สิทธิ์แห่งเอเดน ดาบแห่งกษัตริย์ คทาแห่งพลัง แหวนแห่งปราชญ์ และมงกุฎแห่งใจ และแม้บัดนี้ณยอดปราสาทเอดินเบิร์กจะคงเหลือเพียงดาบแห่งกษัตริย์ แต่ความอาถรรพ์หรือความศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ กลับมิได้จางหายไปจากโลกนี้ เช่นเดียวกับที่สงครามศักดิ์สิทธิ์ระหว่างปีศาจแห่งความมืดและราชาแห่งแสงสว่าง ที่ไม่มีวันจางหายไปจากใจของมนุษย์ สุดแต่ใครจะเป็นฝ่ายได้ชัย จบบริบูรณ์